สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย มาเริ่มกับข่าวแรกของวันนี้กันเลยนะครับสำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ ที่ติดตามคิวงานการแสดงของน้องต้นข้าวอยู่ในวันนี้นะครับ จะต้องไม่พลาด เพราะในวันนี้นะครับ น้องต้นข้าวมี 2 คิวงานเลยนะครับคุณผู้ชม ตามที่น้องต้นข้าวได้อัปเดตไปล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับคิวงานแรก ในเวลา 20:30 น.ในงานประจำปี วัดหัวรัง ตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี พบกับ 2 ศิลปินไม่ว่าจะเป็นน้องต้นข้าวกับน้องที ภายในงานบนเวทีเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ น้องต้นข้าวจะต้องเดินทางไปงานที่ 2 และระยะทางห่างกันจากจุดเดิมประมาณ 16 กิโลเมตร และจะแสดงในเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ในงานหล่อเทียนเข้าพรรษา ณ วัดวังศาลา ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี 2 เวทีที่แฟนๆ จะต้องไม่พลาด ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีคิวงานต่อมาในวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2568 นี้ ในเวลา 17 นาฬิกา ในงาน 1 อำเภอ 1 สร้างสรรค์ ตลาดไทย ตลาดธรรม ที่วัดชัยชุมพล ชนะสงคราม วัดใต้นะครับ ก็สามารถเดินทางตามไปเที่ยวชมภายในงานได้เลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมทั้งอาหารนานาชนิดนะครับ และยังได้ชมบทเพลงเพราะๆจากน้องต้นข้าวอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับก็จะมีการแจ้งข่าวดี และเป็นที่น่าสนใจ ในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม ในงานทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดถ้ำเขาจ่าท่าโป่ง ธรรมไพบูลย์หมู่ 3 ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี และจดตารางคิวงานเอาไว้เลยนะครับ และอีกคิวงานใหญ่ที่น่าสนใจ ซึ่งไม่อยากให้แฟนๆพลาดสำหรับงานนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นงานรำลึก 12 ปี สายัณห์สัญญา ในระหว่างวันที่ 6 ถึง 14 กันยายน ปี 2568 และในวันที่ 7 กันยายน ปี 2568 นะครับ ณ วัดป่าเลไลวรวิหาร เตรียมพบกับน้องต้นข้าวสุปรียา พร้อมด้วยรำวงสอนสุพรรณโชว์ ณ วัดป่าเลไลอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ถือว่าเป็นอีกงานที่น้องต้นข้าวนะครับ ได้ไปมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นงานใหญ่มากเลยทีเดียว และตามไปให้กำลังใจศิลปินตามไปสนุก ภายในงานนี้กันเยอะๆนะครับ และคิดว่างานนี้นะครับคุณผู้ชม วิกแตกอย่างแน่นอน พ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณบุรี และในพื้นที่ใกล้เคียง ตามไปให้กำลังใจ และตามไปชมงานนี้ เพราะกระแสการตอบรับดีมากเลยทีเดียว และโอกาสดีแบบนี้นะครับ ความสุขแบบนี้จะกลับมาอีกครั้ง ในเดือนกันยายนนี้ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูคิวงานของน้องต้นข้าวกับวงสอนสุพรรณโชว์ไม่ว่าจะเป็นปี 2568 ปี 2569 และปี 2570 ซึ่งน้องต้นข้าวก็จะมีคิวงานกับศรสุพรรณโชว์เยอะมากๆ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากในเดือนสิงหาคม ปี 2568 ในวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2568 ณ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 29 สิงหาคม ปี 2568 ณ วัดบุญทวี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2568 ในงานกะหรี่ปั๊บ จังหวัดสระบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี และมาต่อในเดือนกันยายน ปี 2568 ในวันที่ 5 กันยายน ปี 2568 ที่สนามกีฬาหนองแค จังหวัดสระบุรี ในวันที่ 6 กันยายน ปี 2568 ในงานพระนครแฟร์ บางเขน กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 13 กันยายน ปี 2568 ที่วัดป่าเลไล อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 ในงานเทกระจาดศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 19 กันยายน ปี 2568 ที่วัดทวีพูนรังสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มาต่อในเดือนตุลาคม ปี 2568 นี้นะครับ ในวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2568 ที่ตลาดศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2568 ที่วัดกวางทอง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2568 ที่วัดดงพลับ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมานะครับ ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ในวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2568 ที่วัดพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2568 ณ วัดบางซ้ายใน อำเภอบางซ้าย จังหวัดอยุธยา และในเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะมีคิวงานเพิ่มเติมในวันที่ 3 ธันวาคม ในงานประจำปีวัดบางตะกู ต่อมานะครับ เรามาต่อในเดือนมกราคม ปี 2569 ในวันที่ 4 มกราคม ปี 2569 ที่วัดเกาะแก้ว อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ในวันที่ 9 มกราคม ปี 2569 ที่วัดไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2569 ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ณ วัดปุรณาวาส ทวีวัฒนาสาย 3 กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ที่วัดใหญ่บ้านบ่อ จังหวัดสมุทรสาคร ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ที่วัดคลองสวน พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ และมาต่อในเดือนมีนาคม ปี 2569 กันเลยนะครับ ในวันที่ 15 มีนาคม ปี 2569 ที่วัดชาวเหนือ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ในวันที่ 25 มีนาคม ปี 2569 ที่วัดทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ในเดือนเมษายน ปี 2569 ในวันที่ 25 เมษายน ปี 2569 ที่วัดพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม และจะมีจองคิวงานต่อไปถึงปี 2570 ในวันที่ 24 เมษายน ปี 2570 ที่วัดพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นการจองคิวงานข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับ และที่กล่าวมานะครับ ก็จะเป็นคิวงานเฉพาะศรสุพรรณโชว์และน้องต้นข้าวเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมคิวงานอื่นๆ อีกมากมาย หากตกหล่นตรงไหน ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ และจะมีอีกงานที่น่าเที่ยวเช่นกันนะครับ เพราะเจ้าภาพได้จองคิวงาน ซึ่งจะเป็นงานลอยกระทงที่วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม2 ปีซ้อน ปี 2569 ไปจนถึงปี 2570 ซึ่งจะเป็นการแจ้งข้อมูลล่าสุดที่ผ่านมา หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บน Facebook ของคุณสิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บน Facebook ของน้องต้นข้าวสุปรียาได้มีการแจ้งข่าวใหม่ล่าสุด และระบุว่า ประชาสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงข้อมูลค่ะ เนื่องจากครูนิวมีภาระงานหลักไม่สามารถรับงานได้ทัน เพราะพ่อแม่แม่ FC รวมถึงเจ้าภาพที่ประสงค์จะติดต่อและสอบถามงาน สามารถติดต่อได้ที่ตามเบอร์ที่น้องต้นข้าวได้แจ้งได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวด่วนล่าสุดจากน้องต้นข้าวสุปรียา เพราะว่าครูนิวก็มีภารกิจต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนหนังสือและอื่นๆ อีกหลายอย่าง งานเยอะพอสมควร และนี่ก็คือการแจ้งข่าวไปล่าสุดที่ผ่านมา และต่อมานะครับ ก็จะมีข้อความหนึ่งที่แอดได้ไปเจอ ลงในกลุ่มและระบุว่า จะมีว่าที่ศิลปินสักกี่คนที่ร้องเพลงออกทีวีแค่ 3 เดือน แล้วครองใจคนฟังได้มากขนาดนี้ เสียงของน้องต้นข้าว ได้ฟังเสียงจะรู้สึกอิ่ม ครบ จบ ในเธอคนเดียว และพอแฟนๆหลายท่านได้เห็นข้อความดังกล่าว ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น หลายท่านกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเสียงมีมนต์สะกดคนฟัง และต้องกลับมาฟังและฟังอีกหลายๆ รอบ ยุคนี้ก็มีแค่ต้นข้าว จริงนะ ฟังต้นข้าวร้องเพลงรู้สึกอิ่ม ฟังคนอื่นร้องว่าเพราะก็ไม่เหมือนฟังต้นข้าวจริงๆ ไม่ได้อคติกับคนอื่นนะ แต่มารู้สึกอย่างนี้จริงๆ น้องต้นข้าวมีเสียงที่มีเสน่ห์กิริยามารยาทอัธยาศัยดี อายุยังน้อย แต่มากด้วยความสามารถ และยังนำเสนอเพลงลูกทุ่งภาคกลาง ที่แทบไม่มีเลยในวันนี้ ทำให้คนสูงวัยมีความสุข คนถึงให้การตอบรับมากมายจริงๆ และนี่ก็คือข้อความจากชาวเน็ตเป็นบางส่วนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นสำหรับกระทู้ดังกล่าว และในความคิดเห็นของผมแล้ว ผมคิดว่าน้องต้นข้าวมีน้ำเสียงที่มีเสน่ห์มาก ไม่ว่าจะเป็นลูกคอ ลูกเอื้อน มาครบหมด และในหลาย ๆ เพลง ที่ว่าร้องยาก แต่น้องต้นข้าวก็เอาอยู่ และทำออกมาได้ดี ได้นำเสนอเพลงเก่าๆที่หาฟังยากนำกลับมาร้องใหม่ และยิ่งผสมผสานกับสำเนียงของเมืองกาญจน์นะครับ ยิ่งทำให้มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร กลายเป็นเสน่ห์มัดใจ FC แฟนคลับ ได้อย่างเหนียวแน่นแทบทุกเวที และผมว่าหลายท่านนะครับ ต่างยินดีและคอยสนับสนุน เพราะคนรุ่นใหม่ อย่างน้องต้นข้าว หรือน้องๆอีกหลายคนนะครับ ต่างมีครูเพลงคนคนเดียวกันที่เคารพนับถือ และแอดก็รู้สึกดีใจที่มี FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ ที่รักและเอ็นดู และให้การสนับสนุนตอบรับเป็นอย่างดี และติดตามผลงานของน้องๆทุกคน มาเป็นอย่างดีตลอดเรื่อยมานะครับ ผมว่าเป็นเรื่องดีมากๆ ที่ทุกท่านให้การสนับสนุนน้องๆทุกคนนำเสนอเพลงเก่าๆ มาให้คุณผู้ชมได้ฟัง ในตอนนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราว และข่าวสารใหม่ๆ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่และฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP 198 ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ